พี่แบงค์กล้ากระโดดไหมถามอีกรอบหนึ่ง
ไม่กล้า
นะน้องแบงค์น้องนิวพร้อมยัง น้องนิวโดดนะ 1 2สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง วันนี้นะครับพ่อหนุ่มจะพาน้องนิวกับน้องแบงค์มานอนเต็นท์ครั้งแรกเย้ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับทุกคนเราจะไปกางเต็นท์ที่บ้านสวนธารายานีเทวาลัยชื่อยาวไหมน้องนิว
ยาวแต่ว่า
แต่ว่าอะไรเอ่ย
เหมือนเราเป็นลูกเสือเลยอ่ะ
เอานิวมาเข้าค่ายเลยใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูวิวรอบนะครับที่พักของเราจะเป็นยังไงเพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปชมภาพว่าเราจะนอนที่นี่กันนะเด็กๆดูนะว่าน้องนิวจะนอนได้ไหมน้องแบงค์จะกลัวน้องแบงค์เป็นคนกลัวผีอะน้องแบงค์จะเจออะไรไหมอะ
แต่เราเคยนอนเต็นท์ในห้องแล้วนะ
อ๋ออันนั้นไม่เหมือนกันนี่เรานอนกลางลำธารเลยน้องนิวเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ
ไปกัน
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเด็กๆที่บ้านสวนธารายานีใช่ไหมครับทุกคน
ใช่
เราจะไปกระโดดน้ำที่ริมธารกันใช่ไหมครับ
ใช่
เรามากับใครเอ่ย น้องเทอร์โบอันนี้
พี่ไอ
พี่อายอันนี้นินิว
ชื่อช่อง
แล้วอันนี้ใครครับผม
แบงค์ครับ
แบงค์ครับโอ้ทุกคนพร้อมที่จะไปกระโดดน้ำกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปลุยกันเลย เด็กๆระวังลื่นนะมันลื่นมากเลยดินแฉะ เราถึงที่สะพานที่เราจะกระโดดน้ำกันแล้วใช่ไหม
แต่ไม่กระโดด
พี่ไอกระโดดไหม อะไรนะ
ไม่กระโดด
ทำไมไม่กระโดดอ่ะ พี่นิวกระโดดไหมพี่นิวอ่ะ ฮะ พี่นิวกล้ากระโดดเหรอน้องแบงค์กระโดดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ทำไมอะลูกน้ำลึกใช่ไหม โอเค
เราจะเล่นกระโดดโลพัด
เอาเดี๋ยวพี่นิว <laughs> พี่นิวเดินมาดิ
นี่นะเราจะ
โอ้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวดู พี่แบงค์กล้ากระโดดไหมถามอีกรอบหนึ่ง
ไม่กล้า
พี่ไอ้อะ ไปเอาน้องเทอร์โบมา นิว
แบงค์อย่าผลักนะ
แบงค์เอาดูพี่นิวโดดนะน้องแบงค์น้องนิวพร้อมยัง
ทุกคนน้ำได้
น้องนิวโดดนะ หนึ่ง สอง ไม่กล้าโดดไปแล้ว โดดไปแล้ว โดดไปแล้ว พี่ไอ้โดดเลย โดดเลยอ๋อพี่เขาอยากโดดโดดสิครับ ลูกพี่ไอ้ไม่โดดเหรอเนี่ย
ไม่โดด
อ้าวพี่นิวกี่รอบแล้วพี่นิวอะ
สองรอบแล้ว
อะไรนะ สองรอบแล้ว
ให้ดูพี่เขาก็โดดดิ
นี่ดูพี่เขาก็โดดเนี่ย
พี่ฟาน
ว้าว ไอ้เนี่ยพี่เขายังกระโดดเลยไอ้โชว์ความสามารถหน่อย ทำไมอะ
พี่ไอ้ลองอยู่ตรงนี้
พี่นิวพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พี่นิวพร้อมแล้วนะอ้าว
เฮียโดดดิ
หนึ่ง สอง พี่นิวโดดเลยโอ้ยพี่โดโบมาครับผม แบงค์ไปกระโดดมากไป
ไม่เอา
ทำไมอะอะไรนะ
กลัว
กลัวอะไร
กลัว
กลัวอะไรครับ
ความลึกอะ
กลัวความลึกโอ้มันไม่ลึกหรอกนะ โดดสักทีไปให้พี่นิวอยู่ข้างล่างเอาไหม เอาไหมครับให้พี่นิวรับเอาไหม หรือว่าแบงค์อยากจะไปเล่นตรงนู้น นู่นน่ะตรงนู้นมีน้ำไหลด้วยเห็นไหมนะ
ดูเขาสิ
ดูอะไรครับ
เขาสร้างอันนั้นสิ
ไหนโอ้โหเขาสร้างปราสาทก้อนหินเหรอ โอ้ตรงนั้นน่ะเหรอ
ตรงนี้มันก็กระโดดได้นะแต่มันลึกกว่า
อะไรนะไอ้ ตรงนี้น้ำลึกใช่ไหม
น้ำมันจะลึกกว่าเดิมครับมันเป็นน้ำไล่ระดับ
น้ำระดับตรงนี้น้ำตื้นเหรอเนี่ย
มันก็ มันน่าจะลึกกว่า
เนาะ ไหนลองเทสโอ้โหพี่ อันนี้ครับพี่เขาไม่ใส่เสื้อชูชีพเลยนะพี่เขาว่ายน้ำเก่งมาก โอ้
เขาชื่อพี่ฟาง
เขาชื่อพี่อะไรนะครับ
พี่ฟาง
พี่ฟาร์มเหรอครับ
พี่ฟาร์ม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  ฟาน ฟานยังไงอะฟานรั่วอะไรอะ
ฟาน <laughs> อ้าวเดี๋ยวพี่นายจะโดดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะน้องนิวต่อพี่เขาเลยนะหนึ่งสองสามอ้าว เอานิวก็โดดต่อเลย โอ้โหดูแล้วจะติดใจครับผม แต่น้ำลึกมากใช่ไหมนาย
ลึกครับ
ลึกนายลอง test น้ำให้ดูหน่อย ว่าดำน้ำเป็นเปล่า
ตำมันครับ
<laughs> โอ้พี่ก็ดำน้ำโชว์ครับทุกคน
หายใจไม่ออก
<laughs> ไหนน้องนิวดำได้เลย น้องนิวมีเสื้อชูชีพจะดำได้ยังไง
มานี่ก่อน เขาลงไปไม่กระโดดไหวมาก
เอานะครับเดี๋ยวน้องพี่นายนะครับกับน้องนิวนะครับจะโดดพร้อมกันนะครับรับนับพร้อมกันเลย1 2 3ไปแล้วน้ำกระจายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน
เรียบร้อยจ้า
น้องนิวสนุกแน่นอน
พี่ชาย
นะครับตอนนี้นะครับเด็กสองคนนี้โดดน้ำไม่ได้อะต้องมาเล่นน้ำตื้นใช่ไหมน้องแบงค์ อ๋อพี่ตะโบจะไปเล่นน้ำตื้นกับน้องแบงค์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้มันมีแผ่นผ้ายางอะไรด้วยเนี่ยพี่ตะโบ เขาบอกว่าให้รถผ่านเห็นไหมเนี่ยให้รถผ่านมาจากตรงนู้นจนถึงตรงนี้ใช่ไหมพี่ตะโบ
ใช่แต่มือหนูด้วย
ไอ้พี่ตะโบจับมือด้วยเหรอ เนี่ยเราจะไปเล่นน้องหินไหมใช่ไหม
จับมือแบงค์ด้วย
อ๋ออะไรนะครับ
จับมือแบงค์
เอาจับมือแบงค์ด้วยโอ้ยล้มเลยล้มเลยมาเอามือมามือมาเดี๋ยวพ่อจับโอเคไหม
เอาสองอันเลย
มาเดี๋ยวจับสองคนเลยโอเคป่ะ ไปเลยอ่ะโหไปไป เฮ้ยน้องแบงค์ ใครทำปราสาททรายไว้เอ้ยไม่ใช่ปราสาททรายนี่มันคือปราสาทหินเนี่ยใช่ไหมพี่ตะโบ ใครทำไว้นะ
ไม่รู้
น้องแบงค์รู้ไหมใครทำไว้อะ น้องแบงค์ทำไว้ไหม เฮ้ย
ใช่
ทำไว้เหรอ น้องแบงค์
คุณยนต์ครับ
หุ่นยนต์ทำเหรอโอ้โหใครทำปราสาทหินไว้เนี่ย ตอนนี้นะครับน้องแบงค์กับพี่เทอร์โบ กำลังทำปราสาทหินอุ้ยน้องแบงค์เจออะไร โอ้ยใบไม้อะไรลอยมาครับทุกคน น้องแบงค์ปล่อยลอยไปหน่อยครับ โอ้ ไปแล้ว น้องแบงค์รู้หรือเปล่าใบไม้อะไรลอยมา
ว่าคนที่แม่น้ำว่าคนที่แม่น้ำ
อะไรนะครับ โอ้โห
ใส่
แบงค์พี่ไอซ์ เห็นเคยเห็นก้อนหินอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวน้องอ่ะจะปาใส่น้ำใช่ไหมพี่ไอซ์แล้วก็ มันจะเด้งสองตลบเลยพี่ไอซ์เคยทำปะ ไม่เคยพี่ไอซ์ไม่เคยเห็นใช่ไหมเดี๋ยวน้องจะลองปาดูนะไอซ์พี่ตะโบเคยเห็นไหม เห็น นี่พอดูนะดูนะเดี๋ยวพ่อจะปานะ ไอซ์ดูนะ ปา โคตรเท่ อ๋อ น้องนิวพี่ไอซ์พอดีพ่อหน่องอะเจอต้นไม้วิเศษ
ต้นอะไรเหรอ
โอ้ยตกใจไหม
ตกใจ
ต้นไม้วิเศษอะ <laughs> ต้นไม้วิเศษอะถ้าเราเอามือไปโดนนะพี่ไอซ์
ใช้ตีนก็ได้นะ
น้องนิว ปุ๊บ แล้วต้นไม้ต้นนั้นนะทุกคนมัน
ฮู
จะหุบเลยเขาเรียกต้นยี่หุบหรือเปล่าใช่ไหม ใช่หรอเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันจะคือต้นไม้วิเศษอะไร
ตอนแรกก็เจอเลย
อุ้ยนี่ไงครับ อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับแต่พี่ไอซ์ลองเอามือสะกิดใบมันเนี่ยเห็นไหม
หิว
โอ้ยมันหุบเลยครับทุกคนนี่เดี๋ยวพ่อน้องใช้ดูใกล้ๆนะครับ พอเอามือสะกิดไปครับ โอ้โหมันสรุปเลย
มันมีหนามด้วยนะคะ
มันมีหนามนะครับเด็กๆระวังนะเดี๋ยวพ่อหน่องจะทำให้ดูอีกรอบนึงนะ ฟาบ ว้าวมันหุบเลยครับทุกคนลองกับพี่แบงค์ดิ โอ้โหโอ้โห โดนไม่ได้เลยครับทุกคนโดนแล้วหุบเลยครับทุกคน
สมมุติ
นี่ครับเดี๋ยวดูชัดๆนะครับเดี๋ยวดูชัดๆนะครับตอนนี้นะครับ
นี่ทุกคนมันมีอันนี้ด้วย มันมีดอก
นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวพ่อหน่องนะครับจะเอามือลูบนะครับทุกคนเห็นไหมครับ นี่นะครับตอนนี้มันยังบานอยู่นะครับเดี๋ยวเอามือลูบนะครับว้าวมันหุบตามมือที่เราโดนมาเลยครับทุกคนสุดยอด ครับเดี๋ยวน้องนิวจะไปกระโดดสะพานแล้วก็ล่องแก่งมานะครับทุกคน น้องนิวจะกล้าโดดสะพานอันนี้ไหมเดี๋ยวดูกันนะครับน้องนิวกล้าโดดไหมลูก
มากเลยอ่ะ
สูงเราก็ต้องกล้าโดดไปลุย
ทำเพื่อเจี๊ยบ
ทำเพื่อคลิป แต่มันไม่อันตรายนะครับเพราะน้องนิวใส่เสื้อชูชีพนะครับอยู่ที่ความกล้าอย่างเดียวใช่ไหมน้องนิว
ได้แล้ว
ใช่แล้วไป
นี่มันเหมือนอันนั้นเลย
น้องนิวโดดฝั่งนี้นะลูกฝั่งนู้นมีปลั๊กไฟ เนี่ยโดดนะปุ้มแล้วน้องนิวก็ลอยไปหาลุงเติ้ล
ทำคุณป้าด้วยนะ
เอาไปดิลูกไป น้องนิวกล้าหรือเปล่าอันเนี้ย โดดเลย ติ๊ก โดด โดดเลย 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 มันก็สูงเหมือนอันนู้นนั่นแหละ ทำพวกเยอะ <laughs> โดดไหมโดดไหม โดดไหม หนึ่ง อ๋อมีการขอพลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม ลอยไปเลย ตอนนี้นะครับน้องนิวใจกล้ากระโดดสะพานแล้วนะครับตอนนี้น้องนิวล่องแกงไปแล้วครับตามทางน้ำไหลนะครับทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนเสียดายไหมว่าเราต้องกลับบ้านกันแล้ว มันสนุกไหมครับ น้องเทอร์โบสนุกไหม
สนุก
อ้าวพี่นิวสนุกไหมคะ
สนุก
พี่ไอซ์สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อ้าวพี่แบงค์สนุกไหมเอ่ย
สนุกครับ
อยากมาอีกไหมครับ
อยากมาอีกครับ
อ้าวพี่ไอซ์อยากมาอีกใช่ไหมเดี๋ยวเราจะ
แต่ว่าไม่กระโดดนะคะ
พี่ไอซ์ไม่กระโดดนะ
แต่ว่าได้เล่นอีกอย่างหนึ่งนะ ได้เล่นทำกับข้าวได้เล่น iPad ได้เล่นทุกอย่างเลย
ได้เล่นทุกอย่างเลยใช่ไหมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
กดติดตามกดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด
กระดิ่งแล้วกดระฆัง
โอ้จะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครของพวกเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องนิวเด็กแสบด้วยนะคะ
พี่ไอกดติดตามแล้วนะคะ
ใช่